ก็ตื่นมาก็นู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่แล้วก็ไปขึ้นไลฟ์ แล้วพอตอนเราคุยกันก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงแล้วก็เข้าไปก็ไปทัน พอลงแล้วหิวข้าว งวดที่แล้วอ่ะแม่ น้องตัวละร้อยเลยนะ แปดเจ็ดแต่ตัวละร้อยเจ็ดแปดตัวละห้าสิบ งวดที่ละเขาออกงวดที่แล้วอ่ะน้องได้เยอะนะ ไม่งั้นได้ฉลองหมูกระทะ โอ้ยพี่เตือนเสียใจ ของจิมก็นู่น แต้มเดียวของจิมก็แต้มเดียว ของจิมก็น่าเสียใจ ของน้องมดเห็นไหมน่ะ ห้าแปดเจ็ดสามตัวแม่ สามตัวแล้วน้องหกไอ้น้องกลับด้วยนะหกกลับด้วยนะ แต้มเดียวเอง ไม่งั้นน้องก็มีห้าแสนน่ะ สามตัวน้องถูก ถูกห้าแสนน่ะ แต่หวังว่าน้องคง น้องน่าจะถูกเอาจริงๆพี่เตือนเนาะ มีความมั่นใจว่าน้องมดถูกสองตัว ไม่งั้นเต็มๆนะ น้อง น้องบอกว่าน้องยังไงน้องจะน้องชอบไอเนี้ย สองสี่สองสี่สี่สอง ถ้าน้องเล่นน้องก็เล่นแค่สองตัว แปดเจ็ดสองสี่ น้องมดน่า ปกติน้องปกติน้องตัด พอดูพอดูแล้วอะน้องเล่นแค่ตัวเดียวใช่ไหม แปดอะไรนะ ห้าห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดแปดห้าห้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดอะไรนะกับหกหางเนี่ยน้องจะเล่นแบบนี้ น้องมดจะเล่น จะกลับหกหาง แล้วน้องมดก็จะตัดสองตัว Morning ค่ะป้าดำ ป้าเตือนน้องยังเหนื่อยไม่หายเลยอะ ตกใจเข้าไปตรวจลอตเตอรี่มันขึ้นมาว่า ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ คุณได้รับรางวัล แล้วมันก็มีรูปแบบนี้แม่ โอ้ยน้องดีใจน้องช็อกเลยอะ น้องดีใจน้องช็อกอะ น้องนึกว่าน้องถูกลอตเตอรี่ แต่ว่า เอ๊ะทำไมมันได้แสนหก อืม มันขึ้นมาว่าได้แสนหกอะแม่ สรุปแล้ว ไปดูอีกทีตัวเล็กๆอะมันบอกคุณไม่ถูกรางวัล ไอ้แสนหกนะมันเป็นเงินอะไรนะพี่เตือน ใช่ โทรไปหาพี่เตือนใจสั่นลิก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 เลยอะแม่ประยูนป้าดำ กรี๊ดลั่นบ้านเลยอะ ก็คนไม่เคยถูกลอตเตอรี่เนาะ ถูกอย่างมากก็สองตัว แบบหน้ามืดใจสั่นเลยอะ หยิบโทรศัพท์มาได้แล้วเห็นเนาะ ร้องร้องเรียกจิมดังลั่นบ้านเลย แล้วถ้าถูกมันต้องขึ้นตัวอะไรอ่ะ มันตัวเขียวเหรอ แล้วไอ้ไอ้รูปที่น้องแคปให้ดูเห็นไหม ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้รับรางวัลน่ะ เออ